ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีครับ ผมแมนเจ้าของร้านเซ้งลูกชิ้นปลานะครับ ร้านเราขายอาหารประเภทตามสั่งนะครับ และก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย และจุดเด่นของทางร้านก็คือหมูนุ่มครับ เป็นสูตรของคุณพ่อของผมเองครับ ร้านเรามีเมนูที่ไม่ควรพลาดนะครับ หมูทอดกระเทียมกะเพราหมู ข้าวผัด ซึ่งข้าวผัดร้านเราจะไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ ร้านเราจะมีหมูทอดโรยอยู่บนหน้านะครับ ร้านเราตอนนี้สามารถนั่งทานที่ร้านได้แล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถสั่งกลับบ้านได้นะครับ โดยทางร้านใช้กล่องอาหารมีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ครับ
เซ้งลูกชิ้นปลาคุณผู้ชม ชื่อเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยนอกจากนั้นมีอาหารตามสั่งเมนูดีๆเยอะมากขายมายาวนานแล้วคุณผู้ชมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วนะฮะลองแวะมาชิมได้ร้านอยู่ไหนครับ
ร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสตรีนนทบุรีครับ ปากซอยพิบูลสงครามสี่ครับผม
ครับเปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามทุกวันครับ
แวะมาได้เลยวันนี้ผมมีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้ Delivery หนึ่งชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ